หายโกรธแม่ยัง งอนเหรอ โกรธแม่เหรอ หนูดื้อแม่ต้องดุสิ ดีนะ ทำไมยังทำหน้าหมูใส่แม่แก ดียัง ไม่ดี โกรธ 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 ดีกันนะ ไม่ ดูเด็กโกรธแม่ดิ ก็หนูดื้ออะนารา รักแม่แล้วใช่ไหม หายโกรธแล้วเนอะ ดีกันนะ อ่ะ ดีกัน ดีกันก่อน ดีกันนะ ดีกันนะ อ๋อดู ดู โกรธ โกรธ อืม ทำหน้าหมูใส่โกรธ โกรธ ทำเป็นไม่สนใจแม่ นารา นารา แม่ขอโทษ อ่ะ ดีกัน ดีกันแล้ว รักกัน รักกันแล้ว ไม่ รักกัน รักกัน ทำไมทำหน้าโกรธแม่ด้วย รักกัน รักกัน นะ ดีกัน โอเค ดีกัน โอเค ดีกัน นะ ดีกัน <laughs>